วิชารู้สันดานคน EP 59 4 ประเภทการจับมือที่ใช้อ่านสันดานได้ เพื่อนๆรู้ไหมครับ การจับมือไม่ใช่เรื่องเล็กเลย แต่มันคือรหัสลับที่เปิดโปงสันดานลึกๆ ของคนตรงหน้าได้เลยครับ แล้วสิ่งที่เบบี้จะบอกจะทำให้คุณอ่านเกมคนได้ตั้งแต่ 3 วินาทีแรก ประเภทที่ 1 จับหลวมๆเหมือนคนไม่มีแรง มันแปลว่าเขาไม่มั่นใจหรือไม่จริงใจกับคุณครับ วิธีแก้เกมคือเพิ่ม eye contact พร้อมกับยิ้มแบบมั่นใจ ใช้สายตาแทนแรงมือ มันจะช่วยดึงอำนาจคุณกลับมา ประเภทที่ 2 จับแน่นจนเจ็บ แบบนี้คือโชว์พลังครับ อยากคุมเกม หรืออยากกดดันให้คุณเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ถ้าเจอแบบนี้อย่าดึงหนีนะครับ แต่ขยับเข้าไปใกล้ครึ่งก้าวพร้อมกับสบตาตรงๆ จะพลิกอำนาจกลับมาทันที และประเภทที่ 3 จับแล้วรีบดึงกลับ อันนี้คือสัญญาณของคนระแวง ไม่เปิดใจครับ ถ้าเจอแบบนี้ให้คุณเปิดใจเขาก่อน อาจจะถามคำถามง่ายๆครับ วันนี้เดินทางมายังไงครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ความไว้ใจ ประเภทที่ 4 จับ 2 มือ อันนี้มองได้ 2 แบบครับ ถ้าเป็นคนสนิทมันคือความอบอุ่น แต่ถ้าเพิ่งเจอแล้วทำแบบนี้ เขาอาจกำลังเสแสร้งอยู่ ลองสังเกตสายตาและน้ำเสียงดูนะครับ ถ้าไม่ตรงกันนี้ระวังเลย แล้วเพื่อนๆเคยรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่ เพียงแค่จับมือใครไหมครับ มาแชร์กันหน่อยนะ แล้วเจอกันต่อ EP หน้า ติดตามเบบี้ไว้เลย